สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บทเรียนที่ 5 Unit 5 Health and Wellness ในคลิปนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้คำว่า should และ shouldn't ในการให้คำแนะนำและการถามเกี่ยวกับสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีกันนะคะคำว่า should แปลว่าควร และคำว่า shouldn't มาจากคำว่า should not แปลว่าไม่ควร เป็น helping verb หรือคำกริยานุเคราะห์ หรือเราสามารถเรียกง่ายๆได้ว่ากริยาช่วยค่ะ ส่วนในการใช้ should มีโครงสร้างประโยคบอกเล่าดังนี้ค่ะ ประธานของประโยคตามด้วย should ตามด้วยคำกริยาที่ไม่มี to และตามด้วยประโยคที่เหลือค่ะ เราใช้โครงสร้างประโยคนี้ในการให้คำแนะนำว่าควรทำหรือน่าจะทำอะไรบ้าง หากเราต้องการแนะนำให้ทำในสิ่งที่เหมาะสมหรือดีต่อสุขภาพ อาทิเช่น การออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการพักผ่อนที่เพียงพอ สามารถพูดได้ดังนี้ค่ะ
You should drink at least 8 glasses of water a day. We should exercise regularly to stay healthy. You should reduce your sodium intake, you should increase your physical activity, you should eat more fruits and vegetables, you should get at least 8 hours of sleep every night, you should get a regular checkup, we should limit our screen time.
จากประโยคข้างต้นสามารถสังเกตได้ว่า หลังการใช้ should เป็นคำกริยาจะไม่เปลี่ยนแปลงรูป ก็คือไม่เติม ed หรือ ing ใดๆทั้งนั้นค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราจะให้คำแนะนำหรือข้อเสนอแนะว่าไม่ควรทำอะไรหรือไม่ให้ทำในสิ่งที่เป็นอันตราย และสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพ สามารถใช้โครงสร้างประโยคปฏิเสธ shouldn't หรือ should not ซึ่งแปลว่าไม่ควร โดยมีโครงสร้างประโยคจะขึ้นต้นด้วยประธาน ตามด้วย shouldn't ตามด้วยคำกริยาที่ไม่มี to นะคะ และตามด้วยประโยคที่เหลือค่ะ ตัวอย่างเช่น
You shouldn't ignore these symptoms. You shouldn't use a phone before bed. He shouldn't stay up late every night. You shouldn't eat too much junk food. You shouldn't smoke because it's bad for your lungs. You shouldn't drink too much alcohol. You shouldn't skip meals, especially breakfast.
หลังจากที่ได้เรียนรู้ประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธไปแล้ว ต่อไปเรามาดูโครงสร้างประโยคคำถามกันค่ะ ในรูปแบบประโยคเป็นรูปแบบ yes no question ซึ่งจะถามขึ้นต้นด้วย should มีโครงสร้างดังนี้ค่ะ should ตามด้วยประธานของประโยค ตามด้วยคำกริยาที่ไม่มี to และตามด้วยประโยคที่เหลือค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากถามว่าฉันควรออกกำลังกายทุกวันไหม จะถามว่า Should I exercise every day?
ซึ่งสามารถตอบคำถามว่า yes you should หรือ no you shouldn't เรามาดูตัวอย่างอื่นๆกันนะคะ
Should we eat less sugar? Should he quit smoking? Should she get more sleep? Should they drink more water? Should we eat more fruits and vegetables? Should he see a doctor? Should she manage her stress better? Should they take vitamins? Should I reduce my caffeine intake?
จากที่ผู้เรียนได้ศึกษาเนื้อหาของการใช้ should และ shouldn't ในการบอกและถามข้อมูลแล้ว เรามาดูตัวอย่างบทสนทนาภาษาอังกฤษที่ใช้ should และ shouldn't ในบริบทของการให้คำแนะนำด้านสุขภาพ สถานการณ์เป็นเพื่อนสองคนกำลังคุยกันเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ซึ่งมีแอนนาเป็นคนที่กังวลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของตัวเอง ส่วนเบนเป็นคนที่ใส่ใจกับสุขภาพ และให้คำแนะนำแก่แอนนาค่ะ เรามาชมคลิปวิดีโอกันนะคะ
I feel so tired all the time. I don't know what to do.
That's not good to hear. You should try to get more sleep. Maybe you shouldn't stay up late watching TV or using your phone.
I know, but I find it hard to fall asleep.
Should we try going for a walk together after dinner? Exercise can help you sleep better.
That sounds like a good idea. But I'm not sure if I have enough energy.
Even a short walk can make a big difference. And you should try to eat healthier foods. Maybe cut down on sugary drinks and snacks.
I'll try. But I really love chocolate.
I know, but a little bit of chocolate every now and then is okay. You shouldn't feel guilty about enjoying yourself.
สำหรับการถามโดยใช้ WH question เพื่อต้องการคำตอบที่เป็นข้อมูลต่างๆ หรือต้องการคำตอบที่เจาะจง สามารถถามโดยใช้โครงสร้างดังนี้ค่ะ ขึ้นต้นด้วย WH word ตามด้วยคำว่า should และประธานของประโยคค่ะ จากนั้นตามด้วยคำกริยาที่ไม่มี to และตามด้วยส่วนที่เหลือค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ
What should I eat for breakfast? When should I go for a walk? How much water should I drink daily? Why should I avoid processed foods? Which exercise is best for weight loss? How long should I meditate? Whose advice should I follow for a healthy diet? Where can I find a good gym? What supplements should I take? How can I improve my sleep quality?
วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ should shouldn't ในการถามเกี่ยวกับการให้คำแนะนำและการรักษาสมดุลชีวิต แต่ยังมีการใช้คำอื่นๆ แทนการใช้ should หรือ shouldn't ผู้เรียนสามารถติดตามในคลิปต่อไปได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ